ปีศาจตัวที่ 4 SEEK ปรากฏตัวในห้องที่เป็นโถงทางเดินยาว ซึ่งก่อนที่เราจะเดินออกจากห้องไป มันจะปรากฏตัวอยู่ด้านหลังเราพร้อมกับ cutscene ฉากปรากฏตัวของมัน และมันจะเริ่มไล่ล่าเรา สิ่งที่เราต้องทำเพียงอย่างเดียวก็คือวิ่งตรงไปด้านหน้า และมองหาแสงนำทางที่จะบอกว่าเราควรจะวิ่งไปทางไหน โดยฉากนี้ผู้เล่นที่ปรับคุณภาพของภาพในเกมเป็นสูงจะได้เปรียบกว่าเพราะว่าจะสามารถเห็นแสงได้ชัดเจนกว่า ห้องของฉากไล่ล่าจะมีทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันนั่นก็คือ 1. ห้องที่มีตู้ล้ม ซึ่งเราจะต้องมองหาว่าเราสามารถย่อตัวเข้าไปใต้ส่วนไหนของตู้ได้บ้าง ห้องที่ 2 ห้องวงเวียนที่จะมีประตูเพียง1บานที่เราสามารถผ่านไปห้องถัดไปได้ โดยเราจะต้องมองซ้ายและขวาทันทีว่าประตูบานไหนมีแสงไฟและตรงไปทางนั้นให้เร็วที่สุด แต่ถ้าทั้งทางซ้ายและขวาไม่มีแสงไฟแสดงว่าประตูที่ใช่จะอยู่ด้านหลังสุด รูปแบบที่ 3 ห้องที่มีไฟลุก ห้องนี้เนี่ยเพียงแค่เราไม่วิ่งไปเหยียบไฟ แล้วก็หลบมือสีดำที่จะคอยทำ damage ใส่เราแค่นั้น ก่อนที่เราจะวิ่งเข้าไปในห้องที่ปลอดภัย